สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของผมถังขยะเปิดปิดอัตโนมัติพร้อมระบบแจ้งเตือนขยะเต็มผ่าน Line Notification นะฮะควบคุมด้วย Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก Wi-Fi Module นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหก นะฮะ Wi-Fi Module นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัว Ultrasonic Transducer ครับที่ทำหน้าที่ในการตรวจจับระยะครับโดยเซ็นเซอร์ Ultrasonic ตัวนี้ก็สามารถตรวจจับได้ในระยะอยู่ระหว่างนะครับอ่าศูนย์เซนติเมตรจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะครับแต่ระยะที่เราจะใช้จริงๆก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซน ยี่สิบ เซนนะครับ นะครับถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาใกล้ตัวเซ็นเซอร์ต่ำกว่าระยะ ห้าสิบ เซนติเมตรลงมาเนี่ยนะครับก็จะสั่งให้ตัว servo motor ของเรานะฮะหมุนไปที่ เก้าสิบ องศาครับเพื่อทำหน้าที่ในการเปิดฝาถังให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะทิ้งขยะลงไปได้นั่นเองครับโดยตัว servo motor ตัวนี้ก็จะเป็น servo motor ขนาดเล็กครับนะฮะใช้ไฟเพียงแค่ ห้า โวลต์เท่านั้นก็สามารถที่จะทำการหมุนฝาถังนะครับที่ระบุเป็นองศาได้ ก็คือว่าถ้าเกิดเปิดฝาถัง เก้าสิบ องศาครับ ถ้าเกิดว่าปิดฝาถังนี่ก็ประมาณ ศูนย์ องศานั่นเองครับ นอกจากนั้นนะฮะยังมีในส่วนของตัวเซนเซอร์ proximity infrared นะที่ติดอยู่ทางด้านข้างถังนะฮะสามารถที่จะปรับความไวได้ แต่ในที่นี้ผมได้ทำการปรับความไวให้เหมาะสมแล้วนะฮะสำหรับการใช้งานครับ ถ้าเกิดว่าในขณะที่เราทิ้งขยะเนี่ยนะครับขยะมันไปบังหน้าเซนเซอร์ตัวนี้นะครับก็จะทำให้รังสีอินฟราเรดครับที่เปล่งออกมาจากตัวเซนเซอร์เนี่ยนะครับสะท้อนกลับมายังตัวรับที่อยู่ภายในเซนเซอร์ตัวเดียวกันเนี่ยนะฮะก็จะส่งข้อมูลไปยังตัว Node เอ็ม ซี ยู ครับเพื่อทำหน้าที่ในการส่งข้อมูลผ่าน Line Notification เป็นการแจ้งเตือนว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีขยะเต็มแล้วนั่นเองครับทำให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าตอนนี้ขยะเต็มแล้วให้เอาขยะไปทิ้งได้นั่นเองครับ และสำหรับส่วน power supply ในที่นี้นะฮะเราก็จะใช้ในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟจาก micro ยู เอส บี นะครับอาจจะต่อเข้ากับที่ชาร์จโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแบบ ยู เอส บี ห้า โวลต์ก็ได้หรือ power bank ก็ได้นะครับหรืออะแดปเตอร์ขนาด ห้า โวลต์ก็ได้ โดยมีขั้วเป็น micro C นะครับซึ่งก็จะเป็นรูอยู่ข้างๆตัวกล่องพลาสติกตรงนี้นั่นเองครับตัววงจรทั้งหมดก็จะถูกเก็บไว้ในตัวนะครับกล่องพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีครับสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานได้จริงนะฮะเพื่อเพิ่มความทนทานให้กับตัวนะครับ controller รวมถึงระบบควบคุมภายในนะครับให้สามารถที่จะมีอายุใช้งานที่ยาวนานขึ้นนั่นเองครับและสำหรับการใช้งานครับก่อนการใช้งานเราต้องทำการนะครับใส่ในส่วนของตัว เอส เอส ไอ ดี และ Password ให้ตรงกับตัว Wi-Fi router นะฮะที่ตัว Node เอ็ม ซี ยู ที่จะจับครับเพื่อให้สามารถที่ทำการส่งข้อมูลไปยัง Line Notification นะครับเพื่อให้เกิดการแจ้งเตือนผ่าน Line โดยใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตผ่านสัญญาณ Wi-Fi ที่ตัว Node เอ็ม ซี ยู นั้นทำการจับ Connect ได้นั่นเองครับแล้วเมื่อเราทำการนะครับเสียบตัวสาย power supply ของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ทำการจ่ายไฟโดยการเปิดสวิตช์นะครับของตัวแหล่งจ่ายไฟของเราขนาด ห้า โวลต์นั่นเองครับรอให้ตัว Node เอ็ม ซี ยู ของเรานั้นทำการเชื่อมต่อกับนะฮะสัญญาณ Wi-Fi และอินเทอร์เน็ตก่อนสักพักหนึ่งนะครับทีนี้เราลองนำมือเข้าไปใกล้ๆครับ เราก็จะเห็นเลยนะตอนนี้ฝาถังของเรานั้นเกิดการเปิดขึ้นมาครับนะฮะเราก็สามารถที่จะนำขยะนั้นใส่เข้าไปได้แล้วก็ทิ้งได้นี่เองครับอ่าเราลองนำตัวเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมครับนะฮะก็จะเปิดลองนำตัวเข้าไปไกลๆในระยะเกินกว่า ห้าสิบ เซนนะครับฝาถังของเราก็จะปิดอัตโนมัติครับ ซึ่งตัวถังขยะตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลายอย่างครับ อย่างเช่นนะครับป้องกันการสัมผัส เพราะในขณะที่เราทิ้งขยะเราต้องใช้มือเนี่ยนะฮะไปเอื้อมกับการเปิดฝาถังครับ อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อ โดยเฉพาะนะครับไวรัสโควิดตรงตอนนี้นะก็จะมีการระบาดที่ค่อนข้างหนักนิดนึงครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้นะครับนำไปประยุกต์ใช้งานก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับฝาถังทำให้ไม่เกิดการปนเปื้อนของเชื้อไวรัสได้นั่นเองครับ อ่านะครับแล้วก็เอาขยะทิ้งเข้าไป จากเดิมตอนนี้นะครับ สมมุติว่าเดี๋ยวผมจะใช้มือเนี่ยนะครับเข้าไปบังตัวเซ็นเซอร์ จากเดิมนะครับยังไม่มีการแจ้งเตือนนะฮะอ่าลอง ไปครับ รอสักครู่ครับนะครับ ตัว Line Notification ก็จะทำการรับข้อมูลจากตัว Node เอ็ม ซี ยู ครับ เพื่อทำให้เกิดการแจ้งเตือน แต่อาจจะรอนิดนึงครับอ่ามาแล้วครับ นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย Line มันอาจช้าบ้างนิดหน่อยนะครับอ่าลองดูครับอีกครั้งหนึ่งครับ เอามือเข้าไปบังตัวเซ็นเซอร์ครับนะฮะอ่าก็เกิดการแจ้งเตือนแล้วนะครับ ทีหนึ่งครับ อ่ามาแล้วครับ ก็จะขึ้นคำว่าแจ้งเตือนถังขยะเต็ม แล้วก็ตามด้วยรูปสติกเกอร์ สามารถแก้ไขได้โดยการใส่ source code เข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามีขยะเต็มนะครับ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับที่ติดอยู่ทาง ตัวก้นของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ลองดูครับ เห็นไหมครับ จะมีไฟติด อ่านะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรมาบังมาหรือขยะยังไม่เต็มก็จะไฟ แอล อี ดี ข้างหลังมันก็จะไม่ติด ก็แล้วก็จะเกิดการแจ้งเตือนผ่าน Line Notification ด้วยนั่นเองครับทำให้สามารถที่จะนะครับมีความสะดวกสบายนะถ้าคือขยะเต็มแล้วเอาขยะไปทิ้งได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งเฝ้าถังอยู่นะครับ หรือนะครับลดการสัมผัสกับการเปิดฝาถังครับ ลดการติดเชื้อนะครับของไวรัสโควิดนั่นเองโดยไร้การสัมผัสนั่นเองสำหรับถังขยะ เปิดปิดฝาถังอัตโนมัตินะฮะแจ้งเตือนผ่าน Line Notification ควบคุมด้วย Node เอ็ม ซี ยู อี เอ็กซ์ พี แปดสองหก Wi-Fi มาดูนั่นเองครับ ครับผมผมขอจบการนำเสนอนะครับถังขยะเปิดปิดฝาถังอัตโนมัติควบคุมด้วย Node เอ็ม ซี ยู อี เอ็กซ์ พี แปดสองหก Wi-Fi มาดูแจ้งเตือนผ่าน Line Notification นะฮะแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ